พี่ก๊อตอยากให้พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ที่หลายคนยังรอฟังจากเราเราอยากพูดอะไรบ้างครับผม
มีอะไรอยู่ในใจ
คือจริงๆเรื่องที่จำเป็นต้องพูดผมก็พูดไปในที่ส่วนตัวจนหมดแล้ว เราก็ไม่ได้เพิ่งพูดก่อนเข้ารายการเหมือนที่ออกอากาศไปตอนนั้น แต่ผมว่าทางเขาและพิธีกรน่าจะมีการสื่อสารกันผิดพลาด เลยทำให้เหมือนกับว่าผมโทรเข้าไปบอกก่อนเข้ารายการ แต่จริงๆแล้วเราคุยกันก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งในส่วนที่เรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูดหรือไม่ควรจะพูด ผมก็ไม่พูดในที่สาธารณะ แล้วตอนนั้นที่ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรก็เพราะว่า สุดท้ายแล้วเวลาเราตอบโต้ก็เพื่อที่ต้องการชนะ แต่ผมไม่ได้อยากชนะอะไร แล้วผมพบว่าผมยังพอทนมันได้อยู่กับเรื่องที่มันไม่จริง แล้วผมก็เชื่อว่าเขาไม่มีเจตนาร้าย น่าจะสื่อสารผิดกัน เลยดูเหมือนว่าเราเพิ่งโทรไปแยกย้ายกับเขาก่อนเข้ารายการ ซึ่ง
แสดงว่าพี่ก๊อตเองก็ยืนยันว่าพี่ก๊อตคือแบบไม่ได้โทรแบบบอกเลิกกับพี่โบก่อนเข้ารายการในวันนั้นแต่อาจจะเป็นแบบพี่โบเข้าใจผิดหรือเปล่าพี่
ผมว่าน่าจะเป็นการสื่อสารกันเข้าใจผิด เพราะว่าผมเชื่อแบบสุดหัวใจเลยว่าเขาทั้งสองคนไม่ว่าจะเขาหรือพิธีกรน่ะไม่มีเจตนาที่จะไม่มีเจตนาที่จะพูดออกไปแบบนั้น แต่น่าจะแบบสื่อสารกันผิดพลาด เพราะว่าผมรู้จักเขาทั้งคู่ แต่พอเรื่องมันออกไปแบบนั้นแล้ว ณตอนนั้นผมยังไม่อยากอธิบายอะไร เพราะมันเหมือนกับว่าทั้งคนไกลตัวและคนรอบตัวก็ยังเต็มใจที่จะเข้าใจผิดอยู่ ผมก็เลยเลือกที่จะเงียบ เพราะว่าโอเคยังพอทนไหวอยู่
แล้วหลัง
ทำไมทำไมเราถึงเลือกที่จะเงียบไม่อธิบายเพราะว่าหลายคนก็ตีความไปโดยที่เข้าใจตามข่าว
สาเหตุที่เงียบก็เพราะว่ากลัวว่าเอาตรงๆเลยก็คือผมกลัวว่าสื่อจะเอาไปขยายต่อ จนมันกลายเป็นประเด็นที่คือผมเห็นว่าเรื่องการแยกทางกันของคนสองคนมันเป็นเรื่องไร้สาระมาก แต่พอสื่อเอาไปกระจายต่อเนี่ย บางทีมันมีผลต่อคนรอบตัว มันมีผลต่อความรู้สึกเรา ดูเหมือนเราแข็งแรงแต่จริงๆแล้วเราก็มีมุม มีมุมเซนซิทีฟเหมือนกัน แต่แค่เลือกที่จะเงียบดีกว่า
และหลังจากนั้นล่ะครับได้คุยได้คุยกับพี่โบไหมว่าอธิบายไม่ได้คุยเลยเหรอ
ไม่ได้คุยอะไรกัน
ก่อนไม่กลัวเหรอคะว่าพี่โบเขาก็จะเข้าใจอย่างนั้น
คือความเข้าใจของคนอื่นผมไป หาทางปรับไม่ได้อะเพราะว่า มันเหมือนแม้แต่ผมกับเขายังไม่เข้าใจกันนับประสาอะไรกับคนอื่นจะมาเข้าใจเรื่องที่มัน ของเราสองคน <laughs>
อืมอืม
แต่พี่ก๊อตเองก็ได้ดูเทปในวันนั้นจนจบไหมครับกับการที่ที่พี่โบบอกเองว่าแบบก็ยังรักพี่ก๊อตอยู่เออที่
จริงๆผมก็ยังรักเขานะ แต่คือเรา เราตัดสินใจออกมาเป็นเพื่อนเพราะว่าเราคิดว่าการเป็นเพื่อนน่าจะดีที่สุด แค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นเรื่องมันธรรมดาธรรมดา
อ่ะ
ธรรมดามาก
แต่อย่างแต่อย่างแต่อย่างที่พี่โบพูดอะโบจะพูดว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันยังไม่มีคำอธิบายตรงนี้เราอยากจะบอกอะไรเขาไหมครับหรือว่า
อย่าไปก๊อป
ให้เขาไม่ได้มีอะไรติดค้างในใจอะครับผม
อย่างที่ผมบอกเรื่องที่ต้องพูดผมก็พูดไปหมดแล้วในที่ส่วนตัว
อ่า
แต่เรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูดและไม่ควรจะพูดผมก็ไม่พูดในที่สาธารณะ
พี่ก๊อตครับจะมี
วันวันที่ตัดสินใจอ่ะพี่ก๊อตมันยากไหมเพราะว่าระยะเวลาในการคบหากันมันมันนานมากๆ
คือการตัดสินใจ มันยากอยู่แล้วครับ ผมเข้าใจความรู้สึกเขา แล้วผมก็เข้าใจความรู้สึกตัวเอง แล้วผมก็ อยากจะให้มันเป็นแบบที่เขาต้องการเหมือนกันแต่มันเหมือนครั้งนี้ผมจำเป็นต้องให้เป็นไปในแบบที่ผมอยากให้มันเป็น
อ่า อย่างพี่ก๊อตเขาก็ยังรักอยู่พี่ก๊อตก็ยังรักเขาอยู่ไหมครับพี่ก๊อตแบบไม่ได้มีไม่ได้จับจับเขาคุยกันไหม
ผมยัง คือคือ จริงๆแล้วที่เราไม่ได้ออกมาพูดอะไรเยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราก็ทำดีที่สุดแล้วแล้วก็เรา ผมไม่อยากเอาชนะอะไรใครทั้งสิ้นเลยผมไม่อยากให้เรื่องมันตีกลับตีไปมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเจ็บด้วยกันทั้งคู่อะแล้วผมก็อยากให้มันเป็นเหมือนหลายๆคู่ที่มันจบไปแบบธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก๊อตเป็นห่วงเขาไหมครับเพราะว่าเขาก็โดนแบบดราม่าค่อนข้างหนักพอสมควรจากเรื่องราวทั้งหมด
เป็นห่วงเขาครับ
อืม
แต่สุดท้ายเราได้แต่มองอยู่ไกลๆแล้วก็มีความคาดหวังว่าโอเคเขาจะจัดการทุกอย่างได้ด้วยหัวใจที่เขาเข้มแข็งพอ
ในมุมของพี่ก๊อตเองเราเยียวยาตัวเองยังไงในมุมที่เราอ่อนแอณวันนั้น
เยียวยาตัวเองยังไง ผมโชคดีที่ แม่พ่อและคนรอบตัวผม ไม่รีบที่จะตัดสินผม แล้วก็อย่างคนนอกอาจจะเต็มใจที่จะเข้าใจผิด แต่คนภายในครอบครัวมีการถาม ผมก็ต้องถามเขาก่อนว่า อยากได้ตรงหรืออ้อม <laughs> เพราะว่ามันก็คือเรื่องคนสองคนมันเซนซิทีฟอะเนาะเราไม่ควร พูดในที่สาธารณะเราก็จะพูดได้กันเฉพาะคนในครอบครัวว่า เหตุผลมันไม่ได้มีอะไรมันเป็นเรื่องเรื่องส่วนตัวที่เมื่อก่อนมันเคยได้แต่วันนี้มันมันมันเข้าไม่ได้แล้วมันก็แค่แยกออกมาแค่นั้นเอง
แสดงว่ามันมันมันเกิดจากการว่าวันหนึ่งเคยยอมได้แต่ว่าวันนี้ยอมไม่ได้แล้วป่ะพี่ก๊อต
โน่มันไม่ใช่เรื่องยอมหรือไม่ยอม มันเหมือน วิถีชีวิตเราค่อยๆต่างกันไปวันละนิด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  แล้วก็เอ่อผมเริ่มรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ความรักมันต้องมีความพยายาม นั่นแสดงว่าเรากำลังผิดทิศผิดทางหรือเปล่า
แต่ในเมื่อต่างคนต่างก็ยังรักกันอยู่มันมีโอกาสที่จะกลับมาไหมพี่
โอ้อันนั้นพูดไม่ได้เลย เพราะว่าไม่อยากพูดอะไรตอนนี้เลย ตอนนี้ก็ก้มหน้าก้มตาทำงานไปครับ
พี่ก๊อตถ้าพูดถึงสภาพจิตใจตอนนี้มันแบบกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่แบบโอเคขึ้นแบบ
ผมโอเคนะ ผมผมยังยังรับได้อยู่กับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แต่ถามความมุ่งหวังดีกว่า ว่ามุ่งหวังอะไร ผมมุ่งหวังให้มันจบกันแบบเงียบๆ ธรรมดาธรรมดา เพราะว่าทุกครั้งที่ยังมองเขาอยู่ก็ยังมองด้วยสายตาของความรัก แล้วก็เอาจริงๆสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือกลัวเนี่ยวันเนี้ยทำงานหนักไม่กลัว ผมกลัววันที่จะต้องมาพูดเนี่ย ผมกลัวว่าจะพูดอะไรผิดไป มันจะไปกระทบเขาหรือเปล่า ผมกลัวไปหมดเลย แต่สุดท้ายแล้ววันนี้มันก็มาถึง <laughs> ก็นั่นแหละครับ
อย่างด้วยความที่เราเป็นคนของประชาชนแล้วโดนสังคมตัดสินไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกเสียใจหรือว่าอยากจะอธิบายหรือ
ไม่ครับ เรื่องปกติครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วความคิดเห็นของคนในโลกโซเชียลมันก็มีหลายลักษณะ คนที่เขาเลือกที่จะเงียบก็มี คนที่เขาเลือกที่จะคอมเมนต์ไม่ดีก็เยอะ แต่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายลึกเข้าไปเขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาพิมพ์ในสิ่งที่เขาไม่ได้รู้จริง เขากำลังสร้างจินตนาการของเขาขึ้นมา แล้วเขาก็คิดว่าเราเป็นแบบนั้น <laughs> ซึ่งโอเค
อืมอืม
มันมีเหตุให้เขาคิดแบบนั้นก็ต้องปล่อยมันไป
อืม
พี่ก๊อตมันถึงขั้นแบบเสียน้ำตาให้กับคอมเมนต์ที่แบบอันนี้ไหม
ไม่ครับ ผมเสียน้ำตาให้ผู้รับเหมา
แต่เสียน้ำตาให้กับการจากลาครั้งนี้ด้วยกันไหมครับ
เราเราเสียใจอยู่แล้วล่ะครับ เราเสียใจอยู่แล้ว แล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่ ที่ไม่ใช่ง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ง่าย ไม่ง่าย
อืม อืม
แต่ตัดสินใจ
อืมอย่างนั้นวันนี้พอเราได้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วอีกสักพักหนึ่งเราจะได้กลับมาอยู่กับเขาไหมครับเพราะว่าระยะเวลามันค่อนข้างยาวนานคบกันมา
ตอนนี้ผมน่าจะเดินหน้าเต็มที่ เพราะว่าผม plan ที่จะไปต่างประเทศหลายประเทศมาก
อืม
แล้วก็ล่าสุดก็ไปเอ่อญี่ปุ่นมาคนเดียว แต่ไปเจอ the gang ที่นู่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เรามีอะไรที่เราอยากทำเยอะมาก แล้วเราก็ตั้งใจจะทำมันตอนนี้แหละ
อืมจริงๆชีวิตมันแตกต่างไหมครับกับการที่ที่ผ่านมาเราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดแต่พอวันนี้เราต้องมาใช้ชีวิตคนเดียวไปไหนคนเดียวไปทำอะไรคนเดียวมันมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
ไม่ต่างครับ เพราะตอนนั้นก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่ ครับ
เรียกว่าเป็นวิธีฮีลใจตัวเองไหมพี่ก๊อตกับการที่แบบจะไปเที่ยวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ ผมไม่ได้ไม่ได้แคร์เรื่องฮีลใจผม ผมเหมือนอยู่ในช่วงที่อยากมีประสบการณ์หลาย ๆ รูปแบบเต็มที่ แล้วผมต้องการไปโดยที่ไม่มีพันธะ ผมอยากไปอยู่ทิเบตเดือนหนึ่งอยากไปญี่ปุ่นเดือนหนึ่งอยากไปดูไบเดือนหนึ่งอยากไปทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดหลังจากที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำมาสักพักแล้วอะไรเงี้ย
กับเรื่องที่เกิดขึ้นมันทำให้มุมมองความรักของพี่ก๊อตเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนนะ แต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ
พักก่อน พักก่อน
ใช้ชีวิตหนุ่มโสดก่อน
พักก่อนพักก่อน
พักก่อน ขอใช้ชีวิตก่อน ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณครับ
เรา